สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย เอ เอ็ม บี เก้าหกเก้าเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้บาเลตเก็บอันแม่ยิงคนปลานะครับผมนะก็มาด้วยทุนที่ ห้าพัน นะครับมาขอจัดสปินที่เบ็ดหนึ่งร้อยละกันเนาะมาพร้อมแล้วกันนำโลห้าพันลุยดูดิ <laughs> ยังงาบไอ้เบิร์ดเด้อนางเด้อนะครับ <laughs> ยังงาบไอ้เบิร์ดเด้อ <laughs> เห็นใจไอ้เด้อเด้อ มาขอสวยๆงามๆเยี่ยมเปิดดอกแรกก็มาสวยเลยนะครับผมนะ เอาเอ๋เกี่ยวกับผมสวยพี่สวย อย่างน้อยก็เหลือไว้ให้บดให้ผมเบ็ดหน่อยก็ดีนะครับ นั่นผมมาแล้ว เวียวเกียร์มาแล้วเอาเอ๋เกี่ยวกับผมสวยพี่สวย สวยพี่สวย <laughs> โอเคเหลือทุนในเบ็ดแล้วนะครับตอนนี้เนาะครับเนาะเอ๋เกี่ยวกับผม พี่ต่อบอ อืม โอเคได้ขึ้นมาสองพันสามแล้วครับผม ขอทุนคืนก่อนได้ไหมนะครับอันดับแรกนะครับผม <laughs> สวยมีต่อบอ โอ้ยบ่มีต่อครับผม ยิ่งคอมโบบ่อยยิ่งดีนะครับยิ่งจะหนักๆเน้นๆนะครับผมนะ เยี่ยม เฮ้ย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 แววเกียร์นะเนี่ยเฮ้ย <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยแววเกียร์ครับผมได้ขึ้นมาสองพันห้าครับผม เฮ้ย จังสี่ก็ต้องใส่แผนสองเขาแล้วครับผม กับเบ็ดสองร้อยครับผมไป เบ็ดเอาเองนะครับผมนะ อือคือเล่นแต่ต้นเกมแท้แนวนี้นะครับผม เอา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 อย่าบอกว่ากินผมเมดอีกนะ เอาแล้วแผนสองบ่พอต้องแผนสามแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวนี้นะครับเอาบอกเลยครับเออเกี่ยวครับผมติดต่อบ่ ไปอีกหนึ่งทีนะครับเอาละเอาละ เออได้ขึ้นมาแล้วครับผมสามพันแปดเอาไปต่อครับผม เออเกี่ยวครับผม ต่อบอ เอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะหัวใจเต้นตุ๊บๆนะครับ เข้าโบนัสเบ็ดสองร้อยเลยไม่เอ่ยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาเรียบร้อยครับเออเกี่ยวครับผม มีเอาอีกเอาอีกเออเกี่ยวครับผมมาอีกมาอีกมาอีกอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวครับเออเกี่ยวครับผมมาอีกมาอีกอืมสวยครับผมหา หาสปินนะครับผมนะ เอายังบ่ทันได้เข้าโบนัสก็แตกมาหาพันสามแล้วครับผม <laughs> เตรียมเข้าโบนัสที่เบ็ดสองร้อยอีกนะครับเอาละบาทที่เนี่ย เอาละบาทที่เนี่ยแตกแท้ เฮ้ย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  เฮ้ย อย่าหาทำนะเฮ้ยไม่จริงนะ เออมาแล้วก็เอ๋เกี่ยวกับผมอ๋อ ขออีกเออเอา สะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะ สะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เบาเกินขอหนักกว่านี้หน่อยได้ไหม ตัวคูณเริ่มได้แล้วนะครับขอหนักกว่านี้หน่อยได้ไหม <laughs> ขอหนักกว่านี้หน่อยเออเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง free game ใน free game หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอู้สีฟ้าพอมาครับผมขั้นช่องแรกสีฟ้ามานี่ผมบอกเลยนะครับลั่นบ้านครับผม เฮ้ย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  เฮ้ย เออได้อยู่ มีต่อปะสีฟ้าโอ้โห อย่าบอกนะโอ้ยเบียดสองร้อยก็เตะเกียครับผม เอเอสองสามโอ้ยเอสองสามมา เออจบเท่าไหร่เนาะโบนัสโอ้ยได้สี่พันสี่ครับผมเบ็ดสองร้อยขี่ไล่หลายนะครับ <laughs> ขี่ไล่แห้งแห้งนะครับผมนะมาเดี๋ยวขอจัด free spin อีกสักรอบแล้วกันนะครับผมนะขอแก้มืออีกสักรอบแล้วกันเนาะ bet ร้อยนึงครับผม ห้าพันลุย เอาจังไหนตอนนี้เขาก็ได้กำไรมา หลายแล้วนะครับผมนะก็ได้กำไรมาสามพันแล้วนะครับอ่ะ ก็รุ่น free spin นี่นะครับผมนะโบนัสนี้จะเป็นยังไงก็เอ๋เกี่ยวกับผม พี่ตาบอ เอ๋เกี่ยวกับผมพี่ดอกเอ้ยบางนี่ว้าเอ๋เกี่ยวกับผมเอาแล้วเอาแล้วบางนี่นะครับเนาะบางไงครับผม ระดับซุปเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับ <laughs> โอ้ย ชอบให้ได้ลุ้นนะครับ เอา ขออีกขออีกขออีกอือฟังหน่อยสะสมตัวคูณไปก่อนสะสมตัวคูณไปก่อน มันเป็นแผนมันเป็นแผนนะครับผมนะ เอา เอา ขออีกขออีก ขอแตกหมื่นขอแตกหมื่นโอ้ย อีแตกหมื่นเลยไหมขออีกพันเดียวไหมห้วยบ่ให้อีหลีบ่เดี๋ยวนี้ไหม ห้วยคือเป็นแนวนี้เนาะบาทที่นี่ ห้วย <laughs> ห้วยนะเอาจบจ้อยนะครับผมนะก็จบที่เท่าไหร่นะ จบที่เก้าพันครับพี่น้องเอ้ยโอเค ก็ถือว่าแก้เกมมาได้ด้วยดีนะครับผมนะโอเคครับผมก็ไม่ขอไปต่อละกันนะครับผมนะขอจบเลยละกันเนาะทุน ห้าพัน นะครับก็แตกมัน หมื่นเจ็ดพัน ก็เอาละนะครับผมนะถ้าฝืนต่อไปอาจสิเบิดดาก็เป็นไปได้นะครับผมนะเอียงก็เกิดขึ้นได้คำว่าซีรอสนะครับ โอเคครับผมแตกแล้วก็บอยู่แล้วครับผมนะก็ไปแยกย้ายกันดีกว่าเนาะไปไปไป